โจรกรรมสะท้านโลก มรดกนโปเลียนสูญสิ้นกลางพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ กดไลค์ กดติดตาม และเปิดแจ้งเตือนช่องคุยให้ฟัง ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ได้สร้างความสั่นสะเทือนไปทั่ววงการศิลปะและประวัติศาสตร์โลก การปล้นครั้งประวัติศาสตร์เกิดขึ้นกลางวันแสกๆ ณ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ท่ามกลางสายตานักท่องเที่ยวหลายพันคน กลุ่มโจรได้ลงมืออย่างอุกอาจ ฉกชิงมงกุฎและเครื่องเพชรในยุคสมัยนโปเลียน มูลค่าความเสียหายที่ประเมินไว้สูงถึง 88 ล้านยูโร สถานการณ์ปัจจุบันชี้ให้เห็นถึงช่องโหว่ร้ายแรงในระบบรักษาความปลอดภัย กำลังเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอเป็นผลมาจากการตัดลดงบประมาณอย่างต่อเนื่อง พยานในที่เกิดเหตุต่างให้การตรงกันว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเคลื่อนไหวอย่างแม่นยำและเป็นระบบ แสดงให้เห็นถึงการวางแผนมาเป็นอย่างดี ปฏิบัติการทั้งหมดใช้เวลาไม่ถึง 10 นาที ก่อนที่ทั้งหมดจะหลบหนีไปได้อย่างลอยนวลใจกลางกรุงปารีส ภาพจากกล้องวงจรปิดมีอยู่จริง แต่ผู้ต้องสงสัยทุกคนสวมหน้ากากปิดบังใบหน้ามิดชิด ทำให้การระบุตัวตนเป็นไปได้ยากอย่างยิ่ง ตำรวจฝรั่งเศสได้เปิดฉากการสืบสวนครั้งใหญ่ทันทีหลังเกิดเหตุ มีข้อสงสัยว่าปฏิบัติการครั้งนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมีคนในให้ความร่วมมือ แต่ยังไม่มีหลักฐานใดยืนยันข้อสันนิษฐานดังกล่าว เหตุการณ์นี้จุดประกายให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักต่อมาตรการรักษาความปลอดภัยของลูฟร์ รัฐบาลฝรั่งเศสได้ออกมาให้คำมั่นสัญญาจะยกระดับการป้องกันในพิพิธภัณฑ์แห่งชาติทุกแห่งให้เข้มงวดกว่าเดิม แต่นั่นเป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ผู้เชี่ยวชาญด้านพิพิธภัณฑ์ออกมาเตือนว่า แม้จะจับกุมคนร้ายได้ในที่สุด โอกาสที่จะได้สมบัติล้ำค่าเหล่านั้นกลับคืนมานั้นแทบจะเป็นศูนย์ สมบัติทางประวัติศาสตร์ลักษณะนี้มักจะหายสาบสูญเข้าไปในตลาดมืด ซึ่งมีความต้องการมหาศาลและมีเครือข่ายที่ซับซ้อนเกินกว่าจะติดตามได้ ความกังวลที่ใหญ่หลวงที่สุด คือการสูญเสียครั้งนี้จะกลายเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมทางวัฒนธรรมที่น่าเศร้าที่สุดในประวัติศาสตร์ มรดกที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ต้องตกไปอยู่ในมือของอาชญากร และมีแนวโน้มจะไม่ถูกพบเห็นโดยสาธารณชนอีกต่อไป คุยให้ฟัง จุดประกายให้คุณสร้างสรรค์ความคิดที่ดีกว่าเดิม